Surprise, motherfucker.
สวัสดีฮะ วันนี้มาอยู่เกม Mad Max อีกแล้ว โอ้โห ไม่ทันได้กล่าวเลยเจออีกแล้ว กะจะเปิดเรื่องหน่อย เปิดแบบดีๆ นี่เปิดมาเจอตีเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> ขับตามมาแล้วโว้ย แถมเกราะคูณ2ด้วย ไม่มีทางชนะเลย เว้นแต่ว่าชิ่งหนี นี่ปลอดภัย เดี๋ยว ตรงนี้มีมือสไน เราปล่อยมันไปจะดีกว่านะครับ ไปทำ quest ของเราก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ดิ quest ค่อยทำแต่ว่าเรานี่ก่อนครับไป ยึดบอลลูนนะครับแล้วก็สอดส่องในบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ยึดพื้นที่เรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ก็มีพื้นที่ที่เรายึดไปก็เยอะแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่สีแดงตรงนี้นะครับ โอเค ครับชิงเอายังตามมาอีกเหรอนึกว่าหลุดแล้ว นี่จะตามความเร็วผมทันเลยครับ เอาด้านหน้ามีอีกโอ้ย ดักเยอะ โอ้สกินหินเซ มีเซ เดี๋ยวตรงนี้มี ยึดแล้วลากได้เปล่า เอ้ยไม่ดินี่มันเวล6ลากไม่ได้ใช่ป่ะ เออใช่ฮุกเวล6นะครับของเราเพิ่งฮุกเวล5เอง ยังลากไม่ได้โอ้นี่มันสภาพตึก นี่ว่าตึกเมือง นะครับ แหลกกลายเป็นผุยผง เขตใหม่อะเนี่ย เพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ย เพิ่งเข้ามาไอ้ตามมาอีกเอ้ยตัวนึกว่าหลุดนานแล้วเนี่ย ได้เลย บางอาจท้าทาย มา จอดดักตรงนี้แหละ มาเลย ลงออกไป ใช้สไนสอยเลี้ยงตัวเลยเอาตัวนี้ก่อนเอา เฮ้ย เดี๋ยวอะไรครับ รถคิวแคมป์ เอ้า เฮ้ยตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันมาเรื่องอะไรเนี่ย ครบ37อ๋อนี่มันตัวที่ตามที่จากแคมป์เก่านี่ว่า ที่แคสไปอ่ะ <laughs> โอ้มีชะงักมีชะงัก อย่าอยู่นิ่งๆดี เอ้า นี่เรียงตัวเลยอ่ะ เฮ้ยยิงมันก่อน ครับรู้แล้ว37นี่ตัวยิงอีกก็ขึ้นอีกวะเนี่ย นี่ก็ชนยังเลย เออ นี่เลย <laughs> ยิงถังแม่ง ขาที่ โอเคเก็บสครับดีกว่า โอ้ มีการ request ย้อนหลังด้วย <laughs> โอเค มา loot เอารถเราจะระเบิดแล้วด้วยนี่ว่า เห็นมันชนเอาชนเอานะครับดูนะครับเกาะรถเนี่ยคูณ2เลย รวมกับเลือดด้วยก็เป็น3หลอดนะครับเลือดเนี่ย บอกเลยสู้ไม่ชนะแน่นอน เลยต้องใช้กลโกงหน่อย กลยุทธ์เอ้ยกล <laughs> ใช้กลยุทธ์ รอซ่อมรอซ่อม เอ๊ะนี่รถมี scrap เสร็จแล้วมันจะเตือนด้วยนะมันจะแบบเตือนว่าเอ้ยรถนั้นมี scrap เนาะ ปุ๊บนี่ยิงแล้วก็ลากเอ้ยโอ้โหรุนแรงมาก นั่น scrap โผล่มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมือ snipe เฮ้ยตรงไหนวะ อยู่ยิงมาจากที่ใด ตรงไหนวะ อ๋อนั่นไงโอ้โห เวงเวงวับวับเลย <laughs> เดี๋ยวสอยเดี๋ยวสอย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน นี่นี่นี่ แล้วก็ปั้งอ่ะตาตูบ้างปั้งเรียบร้อย one shot one kill ถึงแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมีแคมป์อยู่ด้วยนี่ว่า ไหนๆก็ไหนๆยึดแคมป์ก่อน <laughs> ช่วงแห่งการยึดแคมป์ นี่ก็ยิงจังเลยมันไหม มันไหมอย่างนี้ต้องอี้ฉุดแล้วก็ลาก พร้อมกับ บอมบาเย่ แล้วก็ชนแน่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะแจ้งเตือนแล้ว โอ้ยโอ้ยตัวนี้ไม่ต้องใช้ฮุกก็พอลากมา แล้วก็เรียบร้อยยึดเรียบร้อยแล้วครับแคมป์นี้ อ๋อยังแค่เรากำจัด กรมรักษาความปลอดภัย <laughs> ทั้งหมดแล้ว ทีแล้วก็บุกทะลวงโอ้ย อ๋อลืมไปรถเรายังไม่ได้ใส่ ที่กันชนนะครับกันชน เรียกสักกากเชียว นี่ครับ นี่แหละ หนาแน่นมากแต่ว่ารถโคตรช้า คันเร่งช้ามากตีแน่ทะลวง โอ้5 ดาวอีกแล้ว อากรถติด โอ้ยขับไปด้านนอกดีกว่า เอ้าพังแค่ข้างเดียว นี่ทางขึ้นทางขึ้น ซ่อมไปเอาทางนี้นี่เองโด จ้าเฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ลงตีนเหรอ ไม่ชอบใช้ตีนแล้วใช่ไหมหักเลย นี่แน่ต่อยเอ้ย นี่แน่ อุ้ยอุ้ยเกือบบล็อกไม่ทัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่หมาหมูด้วย เยอะมาก คนยิ่งเยอะมากก็ยิ่งมันมากนะครับพอตูจะได้ซ้อมเล่น <laughs> skill ตูเมฟแล้ว ไม่ต้องห่วงเลเวล10แล้วพวกนี้เพิ่งเลเวล1อยู่อีก ไป up level มาใหม่ซะไอ้น้องอุ้ยโตจะ suplex ซะหน่อยไอ้บ้าอุ้ยหลบหลบ เอ้ย เออ เออ อันนี้นี่หลบหลบนี่หลบก็จับจับเสร็จต่อย มารอชกแล้วก็ หักแม่งอุ้ยปลาหินไอ้บ้าขี้โกง ปลาหินเหรอปลาหินอะตุกปลาลูกตะกั่วปลาแบบรุนแรงหน่อยยิงแม่งเลย ยิงทิ้งเลยฮะ หมั่นไส้แล้วก็นี่อาวุธ เอาสักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวกินอาหารหมาก่อนครับ แม็กบอกติดใจอาหารหมา เปล่าเพราะมันไม่มีให้เลือกกิน <laughs> แม็กเลยบอกอุ๊ตูเลยต้องจำใจ กินอาหารหมา นี่งัดหน่อย โอเค เก็บ scrap ครับ นั่นแหละ แล้วก็ถีบ สะพานฝั่งนั้นเดี๋ยวค่อยข้าม มาฝั่งนี้ก่อน ทุบทิ้งนี่แน่ สองทีเจ๊งกระสุน ขอบคุณครับ ได้1 sniper แล้วก็1 shotgun นะครับ ลูกกระสุนเนี่ย เอ๊ะทางนี้จะไปทางไหนเนี่ยมันมีแยกซ้ายขวานี่ว่ะ ทางนั้นเหมือนจะเข้าไปที่ ซากเครื่องบินร้าง นะครับส่วนทางนี้จะเข้าไปในหุบเขาครับผม หุบเขานี้รู้สึก อ๋อโอเคก็ยังเป็นแคมป์อยู่เหมือนกันนะมันยังอยู่ในเขตแคมป์ ทุบทีได้สองเฮ้ยระเบิดโอ้โห มันต่อยด้วยตีแน่แล้วก็ ทุบหัวแบะ ไอซ่าอีก <laughs> โอ้ใครยิงเดี๋ยวจัดการตัวเดี๋ยวจัดการตัวยิงก่อน ตัวยิงเอ้ยไม่ใช่ตัวปลาตัวปลาซ่านะกับเพ่ ซ่านักเหรอ หัวแบะเลยเอาให้ฉากโหดๆด้วย นู่นฟันมีดมาแล้วฟันมีดมาแล้ว อึ๊บแล้วก็หักด้วยไม้ พร้อมกับรัดคอแล้วก็หักแม่ง ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเฉือนมีดเชือดใส่เพื่อนเฉยเลย กูเชือดใส่มึงบ้างอีแน่ ทิมลูกกระเดือกเฮดบัต จับนี่แทงเข่าต่อยศอก ล็อกเตะรับต่อยยับแล้วก็หัก โอ้มันมากเวล16แล้วแต่ว่าไม่มีอะไรให้อัพแล้ว มีแต่ความเมพนี่แหละ ที่ต้องอัพ ความเมพของคนเล่นนะครับ ต้องมองให้ทัน <laughs> ไอ้แน่โอ้ย เอ้ย แน่ ทีเผลอทีเผลอเย็บ นี่แน่น่าสะบัดเลย โอ้เหนื่อยเก็บรูทของบาน นะครับมีตัวที่ปาระเบิดแล้วด้วยนี่ไง ตัวชอบทำลายข้าวของ เก็บมีด ของรูทเยอะเนี่ย โอเค ปีน มีน้ำให้เติมแต่เลือดยังไม่ลดก็ไม่เอา งัดแป๊บ กด โอ้ยมีถังน้ำมัน2ถังครับ ซึ่งถ้าเราปาใส่นี่อาจจะจบเลยละมั้งอาจจะยึดแคมป์นี้เสร็จนะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่า scrap เก็บยังไม่ครบเลย เอ้ย1ใน13โอ้ตาย หา13อัน แคมป์นี้ใหญ่ครับผมเป็นแคมป์ใหญ่ โอ้ตาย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 เลี้ยวตายเลี้ยว ทำลายแล้วก่อนอันนี้ก็มีอยู่4ปกติ แล้ว scrap ล่ะเก็บมาลืมสังเกต11ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคงั้นก็เดินหน้าต่อเมื่อกี้เห็นแวบๆบั๊กอยู่นะครับยังคงบั๊ก หุบเขา <laughs> สร้างซะเล่นลับเชียวโอ้โห ตกลงไปนี่ตายแน่นอนฮะ อย่ามีใครปาระเบิดแล้วปีกเครื่องบินหักนะ ไม่มีโอเค ปน scrap แป๊บ ไหน ลงมาดิ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอ มันเลยมันเลย อ่ะไม่มางั้นตูมาเองก็ได้มาหาเองก็ได้ ยมบาลเดินได้มาแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ต้องฆ่าก่อนเดี๋ยวมันกำลังเสริมเฮ้ยเกราะ จ้าเฮ้ยอุ้ยอุ้ย ทีละคนดีไม่ทัน อุ้ยอุ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะเอาไม่ทันมันไวมาก แบบว่าเหมือนว่าต่อยกันทีเดียวพร้อมไหมเนี่ย ต่อยพร้อมกัน4คนอะไรประมาณนี้เลยเอาไม่ทัน นี่แน่ ไอ้เกาะนะหมั่นไส้ เอารัดเอาเปรียบคนอื่น กระทืบ รับจับแล้วก็หักแม่ง เฮ้ย ไอ้แน่ไม่หักต่อยเพราะไม่รู้หักไงดี กระดูกแม่งมีเยอะก็จริงแต่อย่าเอาให้นานๆหน่อยครับต้องอย่าหักเตะอย่างเดียวกับต่อยโอ้ยเดี๋ยวก็โดนต่อยด้วย แล้ว หักแบบคลาสสิก อุ้ยอุ้ย จ้าเฮ้ย เอ้ยแน่ปั๊บรับสอกอุ้ยเดี๋ยวดีที่ลูกน้องมันบล็อกไว้ให้ เฮ้ยนี่แน่หัก แล้วก็ ต่อยถีบ เอ้าตายเลยเหรอ เกราะยังไม่ทันได้พังเกราะเลย มาตายซะแล้ว โอ้อะไรวะ กากจุงเบย กากจุงเบย ดูถูกมันสักหน่อยครับเดี๋ยวมันอาจจะตายไปโดยที่ยังไม่ได้รู้ฝีมือตัวเองเนี่ย ง่ายๆนะครับฝีมือกากครับผม บอกให้แล้วเนี่ย เฮ้ยขว้างระเบิดนี่ ครบสักทีแต่ scrap ไม่ครบ นะครับ scrap หาอีก3จากไหนก็ไม่รู้3หรือเปล่า อีก2ครับ อีก2อันไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าว12 13นี่รถควบ5โอเคแคมป์นี้เรายึดสำเร็จไปแล้วนะครับต่อไปก็ไปที่บอลลูน แล้วก็ยึดบอลลูนซะ เราจะได้เห็นหมดนะครับว่ามีตรงไหนมีอะไรบ้างนะฮะ ถังน้ำมันเพียบเลยเนี่ยทำไมตูมองไม่เห็น ข้างหน้านี่มีป่ะ scrap ไม่มีโอเคงั้นเอาไปเติมน้ำมันรถหน่อย น้ำมันรถอาจจะลดไปเยอะแล้ว ก็ไม่ได้สังเกตมานานแล้ว <laughs> เพราะว่าน้ำมันเนี่ยลดโคตรช้าเลย ก็เลยไม่ค่อยได้เติมสักเท่าไหร่
See something of value to us? Or the magnum opus?
เปิดเติม หน้าตายับเยินหมดแล้วแม็ก เลือดกลบแว่นแล้วด้วยโอ้โหนิดเดียวเอง อะไรวะ เอาไปเก็บเลยถ้างั้น นะ <laughs> โอเคไปต่อ บอลลูนอยู่ใกล้ๆนี่เอง ติดสปีดไปเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ลกล้างคน โอ้มีสกิดด้วยนิดหน่อยเป็นการทักทายรูปแบบใหม่ มีโจรโฉดอยู่ด้วย คลั่งครับคลั่งคลั่งเจอคนคลั่งว้ายน่ากลัวจุงเขาจะเอามีดจ้วงฉัน ช่วยด้วยตีแน่บอกให้ช่วยไม่ได้เอาตีนมาให้ เฮ้ยเชือด เชือดซะเลย คาที่โอ้มีหลุมใต้ดินด้วยเว้ย เราอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่เอาไปแดกนะครับมันอาจจะหิวน้ำกัน <laughs> โอ้มีร้องด้วยวิววิว นะครับสงสัยจะดีใจมากอีกส่งอีกถังไปแล้วกันเผื่อได้กินกันไม่ครบคน โอเคประมาณนี้แหละ ไปคนดีกว่า <laughs> คนอ้าว ทำไมบันไดอยู่ตรงนั้นนะครับ อ้าว อะไรนี่กินยังไม่อิ่มเหรออ้าวต่อยทีเดียวตายเลย กินไม่อิ่มนะครับเลยขึ้นมาหาต่อ งั้นก็เอาหมัดไปแดกซะคราวนี้ อึ๊บ เฮ้ยปุ๊บนี่แน่โอ้อันใหญ่เนี่ยอาวุธทุบ นี่แน่ โอ้ยมันอยู่มุมอับครับเลยมองไม่เห็นว่าใครมาต่อยเราบ้าง นี่แน่ อะไรอะไร <laughs> กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร จะเอา เอา นี่แน่จะเอาก็บอก ดีๆ หลับ เอ้าแค่มึนนี่มา เมื่อกี้เห็นยังเป็นแบบ เห็นนกโบยบิน ไม่ใช่จะเก็บสแครป แม็กนี่งงกับคำสั่งตลอด นี่ด้วย ครบแล้วใช่ป่ะ อ๋อยังครับขาดอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง รูดครบแล้วต่อไปก็บอลลูน นะเป้าหมายสุดท้าย เฮ้ยแล้วจะเอาลงไงเนี่ย อันนี้อ่ะ สวิตช์เปิดปิด เอ้าก็ไม่ได้นี่หว่า เอาลงไงครับ เพ่ ผมจำได้เคยเจอปัญหาแบบนี้นะ ก่อนอื่นนะครับต้องดูสายก่อนนะว่าเอ้ยนี่เดี๋ยว เก็บแป๊บ ก่อนอื่นต้องดูสายก่อนนะว่าสายมันโยงไปที่ไหนนะถ้าเรารู้เนี่ยเราก็ค่อยไปจัดการกับมันเอานั่นไงด้านล่างนั่น เดินผ่านมาเป็นงูนี่งูฉกตายแล้ว เปิด ไม่มีน้ำมัน เฮ้ยน้ำมันตูก็เอาไปละเลงทิ้งหมดแล้ว งั้นก็ ต้องไปเอาที่รถมาใช้แล้วส่วนของรถ โอเวรกรรมไม่น่าเอาไปโยนให้ไอ้พวกนั้นกินเลย มันหิวหิวผมก็เป็นคนมั่นใจโอ้ย แม็กบอกโอ้ลงผิดท่า โอ้ไม่เท่เลย โอ้ รถก็ดันติดอีกติดหินนะครับขับใกล้หินเกินเลยหยิบไม่ได้ โอเค อีกแล้วโอ้โห เล่นงี้ฆ่ากูเหรอ ชนรถกูงี้เลยเหรอ ดรอปก่อน มังอาจ อยากกินตีนนักใช่ไหมข้าวไม่ต้องแดกข้าวไม่ต้องแดกชนอีก วิ่งกระแทกด้วยหลับ หงายท้องกันเลยอะไรนี่แน่เอามาเพิ่มเหรอดีดีเราไปอารมณ์เลย เมื่อกี้ชนรถกันตรงๆตีแน่ตีแน่ไม่ใช้หรอกไอ้พวกหอกหักอะไรอย่างเงี้ยไอ้แน่ ไม่ใช่อาวุธหรอกโอ้ยตัว ลูกผู้ชายคุณธรรม ใช้กับบอสอย่างเดียวก็พอเฮ้ยแม็ก fully load ตอนนี้แน่ แม็กแบบ fully fully heavy ด้วย ระบายอารมณ์ใส่ แม่งชนรถตูหน้าด้านๆเลย มาบีบแต่เรียกด้วยนะ จะชนแล้วนะปีนปีน <laughs> ไปเติมต่อ ใส่เข้าไป คราวนี้ก็ลงมาได้สักที ไอ้บอลลูน ตอนนี้ช่วงสำรวจโลกกว้าง ในโลกของ Mad Max นะครับ โลกที่ไร้อารยธรรม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นอกจากความแห้งแล้งและก็ความป่าเถื่อน นะครับ แม็กพาชม <laughs> แม็กพาชมเมืองเนี่ย
Tower.
นี่ นั่นแก๊สทาว
Peace.
ตีดี mark ไว้ mark นั่นเป็นเมืองล้างๆนะ อึบ mark เอ้ย นั่นไงแคมป์ อีกหนึ่งแคมป์ เดี๋ยวค่อยไปละเลงเล่น นี่ mark ไว้ก่อน โอ้สำรวจโลกกว้างพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าแม็กเหนื่อยแล้วครับ <laughs> แม็กบอกโอ้อ่วมไปทั้งตัวแล้วครับ